สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ การได้รับโอกาส การพบเจอทางออกนะคะ หรือมีความมั่นคงมากขึ้น ด้านการงานสัปดาห์นี้เหมาะกับการเริ่มต้น การเรียนรู้แล้วก็การทดลองทำคุณอาจจะพบเจอโอกาสนะคะ ช่องทางทางการเงิน หรือว่าการงานเข้ามาได้ ดึงดูดเรื่องของโชคลาภฟุกฟุก ลาภลอยต่างๆ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ หรือการสะสมสิ่งของนะคะ การที่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้นะคะ ก็จะดึงดูดสำหรับชาวเมถุน ช่วงนี้ให้เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะรับโอกาสเข้ามาเหมาะกับการแสดงฝีมือ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเงินเดือน เงินค่าคอมที่เพิ่มขึ้น ใครอยากเปิดธุรกิจกิจการ ก็สามารถลงมือได้เลย การเงินช่วงนี้นะคะ ดึงดูดโชคลาภอย่างที่กล่าวไป อาจจะมีเรื่องเงินใช้ไม่ขาดมือ หรือชาวเมถุนนะคะ ก็จะบริหารจัดแจงได้ดีอาจจะมีข่าวดีเข้ามาจากเรื่องกำไรจากธุรกิจการงานอีกด้วย เหมาะกับการเริ่มต้นวางแผนเก็บออม ส่วนสุขภาพนะคะ ที่ป่วยก็จะฟื้นตัวได้เร็ว ใครที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะทำงานใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้อาจจะมีคนแอบปลื้มแอบเลงนะคะ เริ่มมีท่าทีที่ชัดเจนระหว่างกันมากขึ้นมีโอกาสได้สละโสด ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คนรักคู่ครอง อาจจะมีฐานะดีนะคะ หน้าที่การงานมั่นคง ช่วยดูแลชาวเมถุน ช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุข เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวเมถุนค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ